เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง มารับบทเป็นแอนนี่ นางแบบสาวสวยเชิดเลิศเหวี่ยงวีน ในใจพิสุทธิ์หลิงหลิงบอกว่าเป็นบทบาทที่ไม่เคยรับมาก่อน ประทับใจตั้งแต่ costume เสื้อผ้า แต่ที่สำคัญเป็นบทบาทไกลตัวต้องใช้พลังงานเยอะ เพราะตัวจริงพูดน้อยเรียบร้อย เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ประทับใจ costume
เออเอาสิ
costume แอนนี่ก็คือแบบ
สวย
สวยชมพูแบบฉันต้องแต่งตัวทุกวันต้องมีชุดต้องชมพูต้องสีสันจัดจ้าน accessory ต้องมีให้ครบใส่ส้นสูงทุกวัน แล้วก็มีการเวิร์กช็อปกับครู acting แบบหาว่าเออถ้าเป็นแอนนี่จะนั่งยังไงท่าทางมันจะเป็นแบบไหน มีความสวยแล้วมีความแบบโก้เขาเรียกว่าโก้เปล่าค่ะมีความสวยความโก้ค่ะ ใช่แบบตัวตรงแบบ
เออแล้วก็แบบ
นี่
หลังตรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ด้วยว่าเราเป็นนางแบบด้วย จริงๆ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้บทนี้ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองทำไม่ได้ <laughs> แล้วสุดท้ายพี่นกก็เลือกตอนเข้าแรกๆก็ยังปรับจูนอยู่ แล้วพอหลังๆมาก็แบบเหมือนเริ่มเข้าที่ได้ก็พยายามแบบ เล่นอะไรที่ปกติตัวเองไม่ได้ทำก็สนุกดีค่ะ คือก็จะมีปรับ mindset ของแอนนี่นิดนึงใช่ค่ะ
คือปกติหลิงเป็นคนพูดแบบเสียงเบาๆเนาะ
เสียงเบาๆ ค่อยๆ ช้าๆ ไม่ค่อยทัน <laughs> แต่แอนนี่ก็คือไม่ได้
อืมซึ่งมันต้องใช้ energy นะ
ใช่อะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบเวลาถ่ายตัวละครแอนนี่ energy แบบเยอะ ก็เลยแบบ เออ <laughs> ต้องปรับนิดนึงใช่ค่ะ
ต้องปรับอันนี้ใช่ไหมคะ ต้องทำยังไงบ้างสำหรับ
จูน ก็จะมีแบบ ไป เรียนการออกเสียงให้มันแบบเสียงดังขึ้น หนูไม่ค่อยมี inner แบบ
เวียงเวียง
เวียงเวียงแล้วก็เสียงดังเป็นคนไม่ค่อยเสียงดังพอต้องทำมันก็เลยแบบ กลายเป็นว่า มันขัดกับตัวหนูนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ พอทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ดีขึ้นค่ะ ก็สนุกดี ต้องเพิ่มไม่งั้นมันจะแบบไม่ได้ ก็ห่างตัวมากเลยอาจจะเป็นลายที่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยลายสักแบบ100%อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความแบบเขาเรียกว่าโกะของหลิง <laughs> ของหลิงเข้าไป
แสดงว่าในใจพิสุทธิ์ถ้าเหวี่ยงวีนคือแอนนี่ แต่ถ้าเริ่มโกะโกะเมื่อไหร่ คือหลิงหลิงใช่ไหมคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง